สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Willy Haworthia Planet Home นะครับผม การเลี้ยงต้นไม้ง่ายๆในบ้านในสไตล์ของผมนะครับผม ผมเลี้ยงต้นไม้ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ รัฐเพนซิลเวเนีย วันนี้หกโมงเช้าครับผม ก็เป็นธรรมดานะครับ คนเลี้ยงต้นไม้จะต้องตื่นเช้านะครับ ก็เลยพาชมบรรยากาศท้องฟ้าสวยๆตอนเช้านะครับผม วันนี้ก็จะมาพูดถึงการเลี้ยงฮาโวเทียนะครับ Haworthia ที่ผมสะสมมา ตั้งแต่สองปีที่แล้วนะครับ เติบโตสวยงามเป็นยังไงมั่งนะครับผม เดี๋ยวจะพาชมสวนในบ้านนิดนึง แล้วก็ไปดูฮาโวเทียกันเลยครับ
บรรยากาศภายในบ้านนะครับ มุมนี้จะเป็น ไม้ฟอกอากาศนะครับ ได้เริ่มเลี้ยงมาตั้งแต่ช่วงโควิดใหม่ๆนะฮะ เดือนมีนา อันนี้ก็เป็น corner ของ Haworthia นะครับ ซึ่งผมได้สะสมมาตั้งแต่ เข้าปีที่สองแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Pygmy Tiger ด่างนะครับ เป็น Haworthia ที่ค่อนข้างที่จะโตไวนะครับ เลี้ยงง่ายด้วยนะครับ แล้วก็ ไม่เคยทิ้งราก ไม่เคยมีปัญหานะครับ เลี้ยงดี ปีที่สองเริ่ม มีดอกแล้วนะครับผม แล้วก็ใบก็ออกมาเยอะพอสมควรนะครับ อันนี้คือต้นแรกๆเลยตอนซื้อมาใหม่ๆ ต้นเล็กนิดเดียวเองนะครับ พอโดนแดดเขาก็จะมีสีชมพูนะครับ เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ พอโตพอสมควรเขาก็จะเริ่มมีดอกนะครับผม ในช่วงที่เขาออกดอกนี้เราก็สามารถใช้พู่กันผสมเกสรได้นะครับ ซึ่งผมมี วิดีโอก่อนหน้านี้นะฮะที่ทำเกี่ยวกับการผสมเกสรฮาโวเทียนะครับผม ไทเกอร์เป็น Haworthia ที่ค่อนข้างที่จะ โตไวนะครับ แล้วก็ความด่างที่สวยงามนะครับผม ใบเขาจะมีความแข็งนิดนึงนะครับ นั่นก็หมายความว่า Haworthia ที่มีใบแข็งนะครับ เขาจะมีความทนทานมากกว่า ตระกูลหยดน้ำนะครับ แต่ตั้งแต่เลี้ยงมาปีที่สองแล้วยังไม่เห็นหน่อออกนะครับ เมื่อเทียบกับออปตุซ่าแล้วออปตุซ่าจะออกหน่อไวกว่านะครับ ผมมีประมาณสามต้นนะครับทั้งหมด Haworthia Pygmy Tiger นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Pygmy เหมือนกันนะครับ แต่จะเป็นพันธุ์เขียวนะครับ ซึ่งเสน่ห์ของเขาก็คือ เขาจะมีความขาวตรงหน้าเลนเขานะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็ Pygmy อีกพันหนึ่งนะครับผม เขาจะมีความขาวสวยงามนะครับ ยิ่งเลี้ยงโตไปเรื่อยๆนะครับเขาจะมีฟอร์มกอที่ค่อนข้างที่จะแน่นแล้วก็สวยงามใบเขาจะสวยนะฮะ อันนี้ก็เป็นทรังกาต้านะครับ ภาพขวามือเป็น ตอนซื้อมาใหม่ๆนะครับผม ซึ่งเวลาเขาโดนแดดเขาก็จะมีสีสันที่สวยงามนะครับ ตัวนี้คอเลตตาคิวปิดนะครับ เป็นฮาโวเทียด่างอีกตัวหนึ่งที่สวยงามนะครับก้านเขาจะยาวกว่า เมื่อเทียบกับคอเลตตา แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คอเลตตาเหมือนกัน ตอนซื้อมาใหม่ๆก็เล็กนะฮะ อันนี้ Spring Booker Cansis นะฮะ ตอนซื้อมาใหม่ๆเขาเหี่ยวแล้วก็แห้ง ตอนนี้สภาพโอเคแล้วนะครับผม อันนี้ก็ออปตุซ่ามิลินนะครับ ค่อนข้างที่จะออกไปทางขาว ความด่างน้อยมากนะครับผม ต้นไม้ที่มีความด่างน้อย มีสีเขียวน้อยนะครับ อย่าลืมนะครับ เขาจะอ่อนแอ ควรห่างจากแสงแดดนะครับผม ถัดมาก็จะเป็นออปตุซ่านะครับ เป็นอีกหนึ่ง ฮาโวเทียนะครับ ที่ทุกคนที่สะสมฮาโวเทียส่วนใหญ่ต้องมีนะครับผม เพราะเสน่ห์ของหยดน้ำหรือออปตุซ่าเนี่ยนะครับ เขาจะมีความด่างที่สวยงามเป็นพุ่ม แล้วก็เมื่อโดนแสงแดดเขาจะมีความสวยนะฮะ ผ่านแสงแดด เขาเราถึงเรียกว่าฮาโวเทียหยดน้ำนะครับผม เลี้ยงง่ายขยายพันธุ์ง่ายนะครับ ออกดอก ผสมเกสรมีฝัก ก็ขยายพันธุ์ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วผมจะขยายพันธุ์โดยการชำใบนะครับ ในวิดีโอที่ผ่านมาผมได้ทำการชำใบไว้นะครับ และ การแยกหน่อนะครับ ผมก็จะรอให้ หน่อเขา มีรากสักนิดหนึ่งนะครับผม ความหลากหลายของออปตุซ่ามีหลายสีสันนะครับ แล้วแต่ พันธุ์ที่เขาผสมออกมานะครับผม ความสวยงามของหยดน้ำนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นต้นแรกๆเลยที่ผมเริ่มเลี้ยงนะครับ ซื้อมาราคาถูกๆนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้มีความด่าง แต่พอส่องๆดูเขามีความสวยงามนะครับ ใสแล้วก็สวยนะฮะ เหมือนหยดน้ำแบบนี้นะครับ ก็เลี้ยงต้นนี้แหละครับ เลี้ยงไปเรื่อยๆ ก็ รู้สึกว่าเริ่มชอบฮาโวเทีย ก็เริ่มสะสม ก็ตัวนี้แหละครับ เป็นตัวเริ่มแรกเลย ก็มีหลายสายพันธุ์นะครับ ที่ผมเริ่มสะสม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวที่ไม่มีนะฮะ ก็จะมีอย่างละต้น แต่ตัวที่มีมากกว่าหนึ่งต้นก็จะเป็น ทังกาต้านะฮะ แล้วก็ออปตุซ่า แล้วก็ปิกมี่ไทเกอร์นะครับ ตัวนี้เป็นพิก้า ซึ่งมีความสวยงามตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นพิก้าเหมือนกันนะครับผม ตอนซื้อมาใหม่ๆผมไม่ได้ทำป้ายชื่อไว้นะฮะก็เลย ตอนนี้มีต้นไม้เยอะ ก็เลยจำชื่อไม่ได้นะครับผมต้องขอโทษทีนะครับ Haworthia จะชอบอากาศเย็นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบนะครับ ถัดมาก็จะเป็นทังกาต้านะครับ ซึ่งตัวนี้เขาจะมีลาย ตรงหน้าเลนเขาจะสีเขียวๆอ่อนๆครับ สวยดีครับ Haworthia ทังกาต้านะครับ ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมมีเยอะเหมือนกันนะครับ ในบรรดา Haworthia ที่ผมสะสม พอแรกๆเลยผมชอบทังกาต้านะฮะ จริงๆแล้วผมมี หลายสายพันธุ์มากจำชื่อไม่หวาดไม่ไหวนะครับ ส่วนใหญ่ชื่อจะมาจากคนที่เขาผสมนะฮะ มาจากญี่ปุ่นนะครับผม ซึ่งตัวนี้ผมก็ชอบความโค้งเว้าของเขาแล้วก็เลนเขาจะมี ลายที่สวยงามนะครับผม ซึ่งก็เป็นตัวที่ หาดูได้ยากเหมือนกันตัวหนึ่งนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ผมคิดว่าน่าจะมีเยอะแล้วนะครับ ตัวนี้ก็สวยดีนะครับ ถัดมาตัวนี้ ผมก็ชอบอีกตัวหนึ่งนะฮะ หน้าขาวๆแล้วก็มี ลายแตกออกมานะครับผม เลี้ยงทังกาต้านี่ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนแรกๆเลยเขาจะไม่มีลายแตกตรงหน้านะฮะ ต้องรอไปอีกสักพักหนึ่ง ประมาณ สี่ ปี ห้า ปีขึ้นไปนะฮะ เราจะเห็นลายที่ออกมาสวยงามแล้วก็ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งต่างกับ Haworthia ตัวอื่นนะครับ ทังกาต้านี้ต้องรอ ต้องรอเวลาเท่านั้นนะครับ เมื่อเขาแก่มาแล้ว เขาจะออกลายที่สวยงามมากๆเลยนะครับผม ซึ่งต่างกับออปตุซ่านะครับ เขาจะสวยตั้งแต่แรกๆเลย การเลี้ยงต้นไม้ก็เป็นการผ่อนคลายอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ คนที่ชอบสะสมเลี้ยงต้นไม้นะฮะ ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ สามารถแบ่งขายได้นะครับผม การเลี้ยงฮาโวเทีย บางท่านก็เลี้ยง สามารถสร้างรายได้ได้ก็เยอะแยะนะครับ แต่สำหรับผมแล้วผมเลี้ยงสะสมเป็นงานอดิเรกเป็นการผ่อนคลายนะครับ ก็เลี้ยงมาเข้าปีที่สามแล้วฮาโวเทียก็ ตอนนี้ผมก็แยกหน่อไม่ซื้อเพิ่มนะครับ แต่จริงๆแล้วตัวที่อยากได้ก็มีหลายตัวนะครับ แต่ก็ยังมีไม่ครบ จริงๆแล้วผมอยากได้ออปตุซ่าตัวที่ มีลายสวยกว่านี้นะครับ อย่างเช่น ลายด่างที่ดำนะฮะ มีสีคล้ำๆสวยดีนะฮะ Haworthia เป็นหนึ่งในต้นไม้ ซัคคูเลนต์นะฮะ ที่คน สะสมไม่มีเวลานะครับ มีพื้นที่จำกัด ก็สามารถเลี้ยงในบ้านได้แบบนี้นะครับ โดยที่ทำชั้น เป็นเชลฟ์ สองสาม ชั้นแบบนี้นะฮะ พร้อมกับติดตั้งไฟ แอล อี ดี อย่างที่ผมทำแบบนี้นะฮะ ก็ทำให้ประหยัดพื้นที่ประหยัดเวลาในการดูแลด้วยนะครับผม ซึ่งส่วนใหญ่แล้วคนเลี้ยงต้นไม้ฮาโวเทียหรือเลี้ยงต้นไม้ต่างๆ ก็จะ ส่วนใหญ่ก็จะไปทำงานนะครับ ซึ่งเรามีเวลาให้ต้นไม้ไม่มากเท่า ที่ควรนะครับผม เราก็จะต้องหาอะไรที่ทำให้เวลามันกระชับขึ้นนะครับ ทำให้เราสะดวกแล้วมีเวลาดูแลต้นไม้ ทำให้ต้นไม้ของเราเติบโตได้อย่างสวยงาม โดยที่เราไม่ต้องไปดูแลมาก การเลี้ยงต้นไม้สไตล์ง่ายๆนะครับผมวันนี้ ผมก็นำมาเสนอต้นไม้ฮาโวเทีย สามสี่ ต้นเนี้นะฮะ เหมาะสำหรับมือใหม่ ที่ ไม่มีเวลาแล้วก็รับรองครับผมไม่ตายแน่นอน เป็นต้นฮาโวเทีย ที่มีความอดทนมาก ผมแทบจะไม่รดน้ำเลยนะครับ รดเดือนละครั้งก็ว่าได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ กรุณากดไลค์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ ที่ Willy Haworthia Plant at Home จะนำเสนอต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันวิดีโอหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ